ค่ายโตโยต้าเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Fun Vii ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยเจ้า Fun Vii มีความโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น โดยการดีไซน์รูปทรงภายนอกที่เป็นตัวรถยนต์แห่งอนาคตสีดำเข้มและล้ำสมัย นอกจากนี้ภายนอกของตัวรถสามารถปรับเปลี่ยนเป็นลวดลายหรือสีสันได้ตามใจชอบ เพียงแค่ทัชสกรีนเท่านั้น ซึ่งระบบทัชสกรีนนี้จะใช้งานเชื่อมต่อโดยผ่านแอปพลิเคชันของผลิตภัณฑ์ของ Apple เช่น iPhone หรือ iPad ส่วนในเรื่องของสมรรถนะและการทำงานนั้น Fun Vii เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า มีแบตเตอรี่เป็นแหล่งเก็บพลังงาน ซึ่งในหนึ่งรอบแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มๆนั้น สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร และยังมีระบบเซ็นเซอร์ที่คอยบอกระยะทางและช่วงห่างกับรถคัน อื่นๆอีกด้วย
Well, the Toyota Fun Vii was really originated from the idea of getting young people interested in cars.
นอกจากนี้ทางโตโยต้า เองก็มีแผนที่จะผลิตรถยนต์แห่งอนาคตออกมา เรื่อยๆ โดยเฉพาะในปี สอง พันสิบห้า
And we've sensed that there's been a lack of interest
มีแผนจะ เปิดตัวรุ่นเอฟ ซี วีอาร์
in driving from youth because they have so many other interests.
รถยนต์ ขนาดครอบครัว ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮโดรเจน